ครับ <coughs> กราบเรียนผู้บริหาร และตัวแทนจากบริษัท Beijing Zhongshi Runpeng Culture Media Technology จำกัด คณะผู้แทนจากประเทศจีน คณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์หน้าใหม่ โดยยิ่งการร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน ในการที่จะส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ให้พัฒนาก้าวไปยิ่งขึ้น โดยผ่านช่องทาง ไลฟ์คอมเมิร์ซเป็นรูปแบบการค้าที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของไทย กับบริษัท Beijing Zhongshi Runpeng Culture Media Technology จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำด้านไลฟ์คอมเมิร์ซของจีนในวันนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะเปิดประตูสู่โอกาสทางการค้าใหม่ๆ สร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ ในช่วงที่ผ่านมาท่านคงได้เห็นบทบาทและกิจกรรมของกระทรวงพาณิชย์อย่างต่อเนื่อง โลกมันเปลี่ยนแปลงไปครับ ถ้าเรายังใช้ในรูปแบบแบบเดิมๆ โอกาสที่เราจะก้าวทัน หรือสามารถแข่งขันกับประเทศต่างๆ ในโลกก็มีความยากลำบากมากขึ้น การได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับตัวแทนบริษัทนะครับ ท่านเห็นว่าเราได้เริ่มต้นนะครับ พูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราได้ลองเริ่มทดลองดูว่าการที่จะใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาช่วยส่งเสริมการค้าเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน เราเริ่มต้นด้วยการเชิญไมอาโปกับฟรีนเบกกี้นะครับสองท่านจากฝ่ายชายสองท่านจากฝ่ายหญิง ที่เป็นดารานักแสดงนำที่เป็นที่รู้จักของคนไม่เฉพาะคนไทยแต่คนทั่วโลก แค่งานแถลงข่าวที่เราลองทดลองทำดู ผ่านอีคอมเมิร์ซผ่านระบบเทคโนโลยีต่างๆ คืนเดียวกระทรวงพาณิชย์ติดอันดับหนึ่งของโลก ในแฮชแท็กกระทรวงพาณิชย์คืนนั้น สามารถติดอันดับแฮชแท็กกระทรวงพาณิชย์สามารถติดอันดับเป็นที่หนึ่งของเวียดนาม เป็นที่หนึ่งของสิงคโปร์ และยังมีชาวผู้เป็นแฟนคลับของทั้งสองคู่เนี่ยจากทั่วโลกในหลาย ๆ ประเทศนะครับ วันที่ทำกิจกรรมครั้งนั้นเนี่ยมีเพื่อนชาวต่างประเทศหลายประเทศบินเข้ามาในประเทศไทยมาที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อมาดูแฟนคลับเขา เพราะนั้นเราจะเห็นว่าในโลกยุคใหม่เนี่ย พลังของ เทคโนโลยี พลังของความรักความเชื่อมั่นที่คนมีต่อบุคคล มีต่อบริษัทหรือมีต่อสินค้าต่างๆเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเพราะวันนั้นเราได้เห็นทุกอย่างนะครับแม้จะไม่ได้ใช้ ทรัพยากรการเงินในการจัดสักเท่าไหร่แต่ว่าเราเห็นว่าในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยมันสามารถสร้างเงื่อนไขสามารถที่จะเปิดตลาดไปได้อย่างทั่วถึงทั่วเกือบทุกมุมโลกในช่วงเวลาไม่พ้นข้ามคืนเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ย มันก็จะเปิดหนทางและช่องทางต่างๆมากขึ้น กระทรวงพาณิชย์เองเราเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเราคิดว่ามันเป็นช่องทางในการที่จะนำเอาสินค้าของประเทศไทยในชุมชนต่างๆซึ่ง คนไทยเรามีศักยภาพมาก นะครับไม่ว่าจะในเรื่องอาหารฝีมือวัฒนธรรมหรือการแสดงออกในหลายเรื่องที่เป็นวิถีชีวิตของคนไทยที่มีอยู่ร่วมกัน ท่านจะเห็นสินค้าที่มีอยู่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น กะทินะครับของ บริษัทของคนไทยที่ทำมาอย่างกะทิชาวเกาะใช่ไหมฮะ หรือ น้ำพริกแม่ประนอม คนไทยเรารู้จักดีแต่ว่าเราก็อยู่เฉพาะของเรานะครับก็ผมคิดว่าช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะยังน้อยแต่ว่าถือว่าเป็นการปูพื้นฐานที่แข็งแรงนะครับจากฐานการผลิตที่เข้มแข็งแล้วหลังจากนี้เป็นเวลาที่เราไม่ควรจะรู้จักเฉพาะภายในประเทศของเราอย่างเดียว การทำให้เกิดความรับรู้กว้างขวางขึ้นแล้วก็ทำให้โลกทั้งหมดเนี่ยได้มามีโอกาสได้ลิ้มชิมรส ฝีมือของคนไทยในหลายๆส่วนที่แสดงออกได้รับความประสบการณ์หรือความรู้สึกที่ดีๆที่มีต่อวัฒนธรรมและ สิ่งต่างๆที่เป็นการผลิต โดยฝีมือของคนไทยเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่มากนะครับเราจัดงานครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งหวังที่จะให้ ผู้ประกอบการไทยรวมทั้ง SME ได้มีโอกาสเรียนรู้กระบวนการซึ่งจงซื่อเป็นประเทศที่เป็นบริษัทที่ มีศักยภาพมีความสามารถเรื่องนี้นะครับวันนี้เป็นแค่เพียงวันแถลงข่าวเราเพียงจัดตัวอย่างมาเพื่อจะแสดงแล้วก็เฉพาะแค่วันนี้เองเราได้รับความร่วมมือจาก42บริษัท ก่อนหน้านี้เราก็ยังได้เยอะกว่านี้ตอนที่มาแอปโปมาเลือกสินค้าไทยที่จะนำไปส่งสู่ตลาดนอกเพราะฉะนั้นวันนี้เพียง42บริษัทยังมีสินค้าอยู่เป็นร้อยกว่าชนิด ซึ่งเป็นสินค้าระดับคุณภาพทั้งสิ้น นะครับอยู่ขึ้นในระดับพรีเมียมได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากที่เซ็นเนี่ยเราจะให้เขาได้ดูสินค้านะครับ วันนี้เป็นแค่วันแถลงข่าว ที่บอกให้ทุกคนรู้ว่า วันนี้กระทรวงพาณิชย์จับมือกับผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยของประเทศไทยเพื่อจะหาช่องทางการตลาดเพื่อจะสร้างรายได้เข้าประเทศทำให้สินค้าไทยอาหารไทยซึ่งได้รับการต้อนรับจากทั่วโลกเนี่ยได้รับการต้อนรับให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ จากวันนี้ไปอีก 2 เดือนไม่เกิน เราจะมีมหกรรมนะครับ การไลฟ์อีคอมเมิร์ซในการทำตลาดให้กับสินค้าไทยนะครับ วันนั้นท่านจะพบกับการตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้อีกหลายเท่า วันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่เราอยากจะแสดงให้เห็นว่า แค่นี้วันนี้เรามามีเจ้าเดียวแหละ แล้วก็มีคนมาดู ให้เขาเห็นตัวอย่างของเรา หลังจากนี้เรียบร้อย ผู้แทนบริษัทหรือตัวแทนของอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คนเขาจะมาที่ประเทศไทย มาเลือกดูสินค้า แล้วดูว่าพลังการผลิตนั้นสามารถตอบสนองได้ไหม เขาเชื่อว่าการไลฟ์อีคอมเมิร์ซในการที่จะขายสินค้าเนี่ย ศักยภาพของพวกเขาเนี่ยสามารถไลฟ์ในแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามารถนำรายได้เข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านหลายๆ ล้านนะครับ เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เขามีผู้ติดตามเขา คนหนึ่งบางทีมีเป็น 10 ล้าน 100 ล้านนะครับ หลายๆ คน ในประมาณเดือนกรกฎาคมท่านจะได้เห็นงานของกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับผู้ประกอบการไทยทั้งหมดเนี่ย เราจะมีอินฟลูเอนเซอร์ของจีนที่จะมาร่วมงานประมาณ 30-50 คนเป็นอย่างน้อย ซึ่งท่านเหล่านี้เป็นท่านที่เข้าใจในบริบทของคนจีน เขาจะมาดูสินค้านะครับ เขาจะบอกว่าทางนู้นต้องการอะไร เขาจะมาเลือกสินค้าที่สอดคล้องกับความรู้สึกความนิยมของคนจีน แล้วก็เขาจะเลือกสินค้าได้ตรงใจกับคนจีนมากที่สุด ไม่ใช่แค่เราเอาสินค้าของเราแล้วไปเที่ยวขายโดยเราไม่รู้ว่าตลาดนั้นเขาต้องการสินค้าของเราหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะได้เห็นเขามาเลือกและเขามาดูกำลังความสามารถ ว่าถ้าตัวเลขมันขึ้นไปเร็วแล้วเนี่ยท่านจะมีของไปสนับสนุนเขาได้หรือไม่ ซึ่งผู้ประกอบการที่อยู่กับประเทศไทยอยู่กับพวกเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น SME หรือไม่ SME ก็ตาม ก็มีหลายบริษัทโดยเฉพาะ SME เนี่ยก็ต่อยอดขึ้นมา แล้วก็มีพลังความสามารถในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ท่านจะได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์จีน 30 กว่า 50 รายที่จะมาขายสินค้ากลับไปประเทศจีน ท่านจะได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์ไทยที่จะมาขายแล้วก็สามารถเปิดตลาดคนไทยให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ท่านจะได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศต่างๆ เท่าที่เข้ามาร่วมกับเราจะขายสินค้ากลับไปประเทศของเขา เพราะฉะนั้น 2 เดือนข้างหน้าจะเป็น 2 เดือนที่เราพิสูจน์ความมั่นใจของกระทรวงพาณิชย์เราว่า การที่เราเปิดตลาดด้วยวิธีการใหม่แบบนี้สามารถสร้างรายได้เพิ่มรายได้และเพิ่มโอกาสเพิ่มการตลาด เพิ่มช่องทางให้กับผู้ประกอบการไทยและ SME ไทยหรือไม่ วันนี้เป็นวันที่เรามาจัดงานทดลอง แล้วก็ไลฟ์ไว้ให้ทุกคนได้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ผมหวังว่าการแถลงข่าวครั้งนี้จะเป็นการเปิดประตูการค้าใหม่ เป็นการเปิดมิติใหม่ของการร่วมมือกันระหว่างไทยและจีน และเป็นการเปิดมิติใหม่ของการค้าในระบบที่ใช้เทคโนโลยีใช้อีคอมเมิร์ซใช้อะไรต่างๆที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ก็ผมขอให้ การจัดงานในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตประสบความสำเร็จและผมเชื่อว่าพลังแห่งความร่วมมือกันนะครับของผู้ประกอบการไทยทั้งหมดและสตาร์ทอัพทั้งหมดหรือ SME ทั้งหมดเนี่ย โดยมีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างท่านกับผู้ ประกอบการหรือผู้บริโภคชาวต่างประเทศที่จะเกิดขึ้น จะทำให้เราได้ประสบการณ์ครั้งสำคัญที่จะหาช่องทางในการหารายได้เข้าประเทศ แล้วก็ขอให้การจัดครั้งนี้นำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า และก็ขอให้ผู้ประกอบการไทยและผู้ประกอบการ SME มีความสุขที่จะมีช่องทางผลิตสินค้าและหาตลาดในการขายสินค้าได้ แล้วก็หวังว่าบริษัทจงซื่อจะเป็นตัวอย่าง ให้เราได้เรียนรู้ ประสบการณ์ของเขา การใช้อินฟลูเอนเซอร์เป็นเครื่องมือเหล่านี้จะได้ถ่ายทอดให้เราได้รับรู้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้การหาตลาดใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ประสบความสำเร็จในอนาคตครับขอเปิดงานในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ